รายการรวมใจเป็นหนึ่งเพื่อใต้สันติสุข โดยศูนย์สันติสุขกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า นำเสนอ พระบรมราโชวาทและพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ถ้าทำงานด้วยความตั้งใจ ที่จะให้เกิดผลอันยิ่งใหญ่ คือความเป็นปึกแผ่นของประเทศชาติ ด้วยความสุจริตและด้วยความรู้ความสามารถด้วยจริงใจ ไม่นึกถึงเงินทองหรือนึกถึงผลประโยชน์ใดๆ ก็เป็นการทำหน้าที่โดยตรงและได้ทำหน้าที่โดยเต็มที่ พระราชดำรัส พระราชทานแก่ศึกษาธิการจังหวัดทั่วประเทศ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด Kalau bekerja dengan sepenuh hati, mengharapkan faidah besar, iaitu negara kekompakan dengan kejujuran, kemampuan, ikhlas dan tidak mengirakan wang atau apa-apa manfaat, ia adalah pelaksanaan tugas dengan langsung dan sepenuh. Perkataan diraja diberikan kepada pendidikan provinsi seluruh negara. tiga belas ธันวาคม dua ribu lima ratus sebelas. ความสามัคคีและความถือตัวว่าเป็นไทยนี้ เป็นสิ่งที่มีค่าสูงสุด เพราะเป็นมรดกที่ตกทอดมาจากบรรพบุรุษของเรา และเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เรารวมกันอยู่ได้ ให้เราดำรงชาติประเทศและเอกราชสืบมาได้ ทุกคนควรจะได้พยายามรักษาความเป็นไทย และความสามัคคีนี้ไว้ให้มั่นคงในทุกที่ทุกแห่ง อย่ายอมให้สิ่งหนึ่งสิ่งใดมาทำลายได้ พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานเพื่อเชิญไปอ่านในงานชุมนุมประจำปี ของสมาคมนักเรียนไทยในสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมัน หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบหก Keharmonian dan kethaian adalah berharga maksimum Kerana menjadi pesaka dari nenek moyang kita dan faktor utama dalam hidup bersama. Bolehkah negara dan merdeka? Semua orang harus mengekalkan kethaian dan keharmonian mempan. Tidak terkalahan mana-mana memusnahkan. Perkataan diraja diberikan untuk pembacaan di perhimpunan tahunan bagi Persatuan Pelajar Thai di Jerman. Satu กันยายน dua ribu lima ratus dua puluh enam. สังคมใดก็ตาม ถ้ามีความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกัน ด้วยความมุ่งดีมุ่งเจริญต่อกัน สังคมนั้นย่อมเต็มไปด้วยไมตรีจิต มิตรภาพ มีความร่มเย็นเป็นสุข น่าอยู่ พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่ออัญเชิญลงพิมพ์ในนิตยสารที่ระลึกครบ สามสิบหก ปี ของสโมสรไลออนกรุงเทพ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด Mana-mana sosial, kalau kemurahan hati, berniat baik di antara satu sama lain, sosial akan penuh dengan kemauan baik, persahabatan, keamanan yang enak didiami. Perkataan diraja untuk mencetak di majalah peringatan selepas tiga puluh enam tahun bagi Klub Lion กรุงเทพ tiga puluh satu มีนาคม dua ribu lima ratus tiga puluh lapan. พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ให้นายตวนสุวรรณศาสตร์ อดีตจุฬาราชมนตรี จัดตั้งกรรมการแปลและพิมพ์พระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ซึ่งเป็นคัมภีร์สูงสุดของศาสนาอิสลาม จากภาษาอาหรับเป็นภาษาไทย เพื่อให้ชาวไทยมุสลิมได้ศึกษาเล่าเรียนศาสนาของตนได้โดยสะดวก Sri Paduka Baginda Raja memberi agen-agen swasta kepada Encik Tuan Suwannasat, mantan Syekhul Islam, penubuhan jawatan kuasa menterjemah dan cetak Al-Quran. Ia adalah kitab maksimum bagi agama Islam dari bahasa Arab menjadi bahasa Thai, supaya orang Muslim di Thailand telah belajar agama dengan mudah.
ความสามัคคีปรองดองเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน กับความรักใคร่เผื่อแผ่ช่วยเหลือกันฉันญาติพี่น้อง สองประการนี้คือคุณลักษณะสำคัญของไทย ที่ช่วยให้ชาติบ้านเมืองอยู่รอดเป็นอิสระและเจริญมั่นคง มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน พระราชดำรัส พระราชทานแก่ประชาชนชาวไทย เนื่องในวันขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง Keharmonian sampai bersatu dan tolong-menolong seumpama saudara semara. Kedua-duanya sifat orang Thai menyebabkan negara merdeka dan makmur sejak masa lalu hingga hari ini. Perkataan diraja diberikan kepada rakyat Thai pada kesempatan Hari Tahun Baru dua ribu lima ratus tiga puluh dua. ด้วยความปรารถนาดีจาก ศูนย์สันติสุข กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า โทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สาม สี่ ห้า สอง ห้า สาม ห้า